สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 30 กันยายน 2567 นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับมีแนวทางมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับมีช่อง YouTube ช่องเดียวนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ <coughs> หาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและติดตามด้วยนะครับ เรามาเบิ่งกันเลยครับ เลขของอาจารย์ท่านแรกเป็นเลขของอาจารย์ณดานะครับ เพิ่นให้บนล่าง3คู่19 15 07แค่นั้นนะครับ3คู่ แคปหน้าจอเลยครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์ลึกลับนะครับ เลขอาจารย์ลึกลับก็3ตัวบนเพิ่นให้758 609 309 304 2ตัวบนล่างเพิ่นให้62 92 48 41นี่ครับ ลงวันที่ 1/10/67 นะครับ งวด แคปหน้าจอเลยครับ <coughs> เลขอาจารย์ลึกลับนะครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์กว้างนะครับ ต่อไปเลขอาจารย์กว้างนะครับ เพื่อให้วิ่ง บนวิ่ง0ตัวเดียวนะครับ2ตัวบนล่างเพื่อให้80 81 63 93 81อะดังแห้งนะครับ0กับ <coughs> 0กับคนให้หลายครับแคปหน้าจอเลยครับ80 81ดังคักครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์ภูเก็ตนะครับเลขอาจารย์ภูเก็ตสถิติล่างอย่างเดียวนะครับ10งวดได้แล้วครับ <coughs> งวดนี้เพิ่นให้ ล่างวิ่ง7นะครับ2ตัวล่างเพิ่นให้70กับ79 7งวดนี้เพิ่นให้7นะครับ สถิติ10งวดแล้วครับแคปหน้าจอเลยครับ ผู้ใดมี7หยังก็เอามาใส่นะครับ เพิ่นจับคู่ให้70กับ79ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์อยุธยา เลขอาจารย์อยุธยาเพิ่นให้บนวิ่ง7กับ8 2ตัวบนให้71 75 78 81 85 83 75นี่ตรงกัน8สำนัก9สำนักแล้วนะครับ75 57ผู้ใดมั่นใจก็เอาเลยครับ75ตรงกันหลายสำนักแห้ง แคปหน้าจอครับ เน้นที่75นะครับเพราะว่า75นี้ ตรงหลายสำนักครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์เทพนะครับเลขอาจารย์เทพ เพิ่นห้องบอกโตเดียวนะครับบน601 2ตัวบนให้60 01 90ก็คือ สลับไปสลับมานะครับ61นำเด้อครับ2ตัวล่างกับมี13 17แคปหน้าจอครับ งวดกับเขางวด94กับเขาตรงๆนะครับของอาจารย์เทพ มาเบิ่งสำนักใดที่เขาแน่นะครับที่ตรงกันแน่ อาจารย์ณดานะครับอาจารย์ณดาเป็น19 15 07บ่ตรงกับไผนะครับ อาจารย์ลึกลับ อาจารย์ลึกลับกับนี่นะครับ096 09ขันตัดจะได้60อาจารย์ลึกลับนะครับ อาจารย์กว้างเน้นไปที่0นะครับ80 80 81 6 61 <coughs> ส่วนเลขอาจารย์ภูเก็ต เลขอาจารย์ภูเก็ตนี่เป็นให้ล่าง7นะครับ นี่ครับมี17นะครับ คันล่าง7นะครับ มี17เลขอาจารย์อยุธยา <coughs> เพิ่นให้บนเป็น17 17บนนะครับ มันก็มีบนมีล่างคือกันนะครับ เลขของแต่ละอาจารย์ก็มาเป็นของไผของมันนะครับก็อย่าลืมซื้อบนซื้อล่าง70 79 71เลขอาจารย์ภูเก็ต เลขอาจารย์อยุธยา เน้นไป7นะครับ คัน7 <coughs> คันเน้นไปที่7กับ71 75 78 75ก็ได้เด้อครับล่าง เลขอาจารย์กว้างเพิ่นเน้นบน0นะครับ ผู้ใดมี0หยังก็เอามาใส่เอา นี่ครับ เลขอาจารย์กว้างกับอาจารย์ลึกลับเพิ่นเน้น0 609 304ก็ได้นะครับ <coughs> ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็เป็นเพียงช่องที่หาแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณรับชมและติดตามนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ได้รับเงินแสนเงินล้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ